สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ แมวกลับมาจากบราซิลแล้วนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตกับทุกๆคนนะคะ เรื่องบ้านค่ะทุกคนก็ค่อยๆแต่ง ค่อยๆเติม ค่อยๆเสริม ค่อยๆทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะคะตอนหลายๆคนจำได้ไหม ตอนแรกนะคะ คลิปแรกที่เกี่ยวกับการย้ายบ้านเนี่ยแมวบอกว่าเราเนี่ยจะต้องทำพื้นห้องนอนใหม่นะคะ เพราะว่าพื้นห้องนอนเนี่ยเป็นพรมใช่ไหมคะ แต่ว่าอาดี้เนี่ยไม่ชอบก็เลยจะต้องทำเป็นพื้นนะคะ เอาไม้แผ่นเนี่ยมาปูนะคะ ห้องนอนของแมวกับอาดี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอาดี้กำลังทำห้องนอนแขกอยู่นะคะ เดี๋ยวมาจะพาไปดูนะคะ ก่อนที่จะไปเจอกับอาดี้นะคะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ มารับชมวิวสวยๆนะคะ จากบ้านแมวกันก่อนนะคะ ทุกคนสวยมากเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเนินเขาเนาะ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ฟ้ายังสว่างสดใสอยู่เลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ เพื่อนบ้านนะคะเห็นไหมคะ เพื่อนบ้านก็ มีลานสนามหญ้าข้างล่างด้วยจริงๆแล้วสนามหญ้าข้างล่างเนี่ยเราสามารถลงไปใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเราอยู่บนเนี้ยเราเห็นวิวแบบเนี้ยเราก็แบบ enjoy แล้วอะทุกคนค่ะดูสิคะ สวยไหมสวยไหม สวยมากเลยเนาะอ่ะออกมานิดนึงก็ได้ สวยงามมากบ้านยังรกอยู่เลยนะคะ บ้านยังแบบว่าเต็มไปด้วยข้าวของหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ นี่วิวจาก ห้องรับแขกของเรานะคะ แล้วสภาพห้องรับแขกของเราตอนนี้เป็นไงบ้างคะ เต้ ตรงนี้เป็นจุดที่ เป็นเตาผิงไฟนะคะแล้วก็เอาของมาวางเต็มหมดเลยนะคะ มีทั้งปรินเตอร์ของอาดี้นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ ที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ ตรงนี้คือเป็นเตียงนะคะ นี่คือเป็นเตียงสำหรับ guest เรานะคะ เป็นเตียงของแขกของเรานะคะ แล้วเตียงไม้อยู่ตรงนี้แล้วฟูกอยู่ตรงไหน ฟูกก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ฟูกของห้องนอนแขกนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาดี้จะแกะออกไปซักด้วยนะคะโคมไฟนะคะอะไรยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ ทีวีเก่านะคะ ซึ่งเราอาจจะเอาเข้าไปในห้องนอนเราหรือว่าเอาไปไว้ในห้องนอนแขกนะคะ น้องๆต้นไม้นะคะ นี่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็น้องๆต้นไม้มาด้วยนะคะ ก็ไม่ลืมกันนะคะ ตรงนู้นก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเนาะอาดี้ทำของอยู่นะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเสียงของอาดี้นะคะ ซึ่งเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องย้ายกันนะคะ เนี่ยข้าวของเห็นไหมคะทุกคน เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งนะคะ คือระเบียงก็ไม่รู้จะเอาอะไรออกไปเนาะเพราะว่ากลางวันเนี่ยมันร้อนก็จริงนะคะ แต่กลางคืนเนี่ยมันหนาวอยู่นะคะ ทุกคนค่ะก็สภาพนะคะยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะนี่โซฟานะคะ ก็นั่งเล่นนั่งลงนั่งเล่นกันไปนะคะ โซฟาก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ห้องครัวล่ะเป็นยังไงบ้าง ห้องครัวจริงๆแล้วเป็นห้องที่ รู้สึกว่าจะเป็นห้องที่แบบว่าดูดีที่สุด เพราะว่าเหมือนที่แมวบอกไปนะคะ เราใช้กันบ่อยมากนะคะ ดังนั้นห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นห้องที่แบบว่า มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องเป็นราวที่สุดแล้วนะคะ ก็มีมุมต่างๆนะคะ พวกทรงพวกซอสนะคะ พวกถ้วยพวกชามนะคะ ก็อยู่บนนี้หมดแล้วนะคะ ตู้ข้างล่างก็เป็นตู้เก็บของอีกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เตานะคะ ตรงนี้ เตาตรงนี้เนี่ยก็ ข้างล่างเนี่ยก็มีตู้เก็บของอีกนะคะ ซึ่งเยอะมากเลยนะคะ เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตู้อบขนมอะไรอยู่ทางนี้นะคะ ตู้เก็บของนะคะ ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ นี่ตู้อบนะคะไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ตู้เก็บของตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นอยู่ทางนี้นะคะ นี่ตู้เย็นตู้เก็บของเต็มเต็มเลยจริง ๆนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เต็มอะไรมากมายนักนะคะ ดูสิคะหนังสืออดีหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายของเขานะคะ เกี่ยวกับของคุณทนายเขานะคะ ก็ยังอยู่แถวนี้อยู่เพราะว่าตอนนี้อาดี้จะนั่งตรงนี้นะคะ หนังสืออยู่ตรงนี้นะคะแมวก็จะนั่งตรงนู้นนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ ตู้โชว์อะไรเงี้ยยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเลยค่ะทุกคน แต่ก็จะอัปเดตกับทุกคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบอกแล้วว่าจะอัปเดตกันนะคะ ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอาดี้กันก็แล้วกันนะคะอาดี้ทำอะไรอยู่อาดี้ทำอะไรคะ นี่มุมนี้ก็ชอบ มุมนี้นะคะ รูปแต่งงานของเรานะคะ ก็มาด้วยนะคะ ของเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ ราวเสื้อผ้าก็คือแขวนไว้อย่างนั้นก่อนนะคะ นี่ กระเป๋านะคะ ซึ่งยังไม่ได้เอาเสื้อผ้าออกนะคะ ทุกคน นี่อันนี้ก็เป็น ห้องนอนของเรานะคะ ซึ่งพื้นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะห้องน้ำสวัสดีค่ะ สวัสดีแป๊บนึงได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรคะ Can you tell everybody what are you doing right now คะ
I'm setting up the floor in the guest room.
Setting up the front bedroom ใช่ไหมคะ
Yeah.
นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวแมวให้ดูนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนกับ ไม้เทียมเหรอ มันเป็นไม้เทียม This is a real wood, not real wood, right?
No, this is vinyl.
Oh, vinyl.
Like the Schallplatten, like the disc, the music LPs long time ago.
Oh, okay.
This vinyl, the same material.
So they make it look like wood, but it doesn't look like wood, right?
Yes. But it's easy to manage this floor, also easy to clean, easy to set up.
อือหือเขาบอกว่าแบบ ว่า
Just use a sharp knife to cut.
อือ ฮะ ทำง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อนะคะ หรือว่ามันจะมีระบบของมันนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันจะเป็นแตกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้บอกว่า
Yeah.
ใช้เพียงแค่คัตเตอร์นะคะ เนี่ยมีคัตเตอร์อันนึงนะคะ แล้วก็
Oh.
ตัดมันแบบนี้นะคะ ดูแลสะดวกสบายนะคะทำความสะอาดก็ง่ายด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนของแขกกันนะคะ ทุกคนค่ะว่าห้องนอนของแขกเนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่ะ Can I? Thank you very much. ห้องนอนของแขกนะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ คือแมวเนี่ยใส่ไฟไปแล้วนะคะ แมวใส่เหรอมาใจแล้วแมวไม่ได้ใส่อาดี้เขาเป็นคนใส่ไฟเข้าไปนะคะ ก็คือสวยดีนะคะ ห้องนี้เป็นแบบนี้เลย เปิดหน้าต่างดู เพราะรู้สึกว่าเสียงมันก้องนี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็น สวนนะคะข้างบ้านเรานะคะ นี่แต่แน่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านนู้นนะคะก็เป็น ระเบียงบ้านเรานะคะ ซึ่งระเบียงกว้างมากนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันตรงระเบียงนะคะ คือถ้าตรงระเบียงเป็นเนื้อที่บ้านเนี่ยแมวคิดว่าบ้านก็น่าจะกว้างออกไปอีกนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเราอยู่กัน2คนนะคะ2คนเท่านั้นนะคะคือ2ห้องนอน2ห้องน้ำนี่คือเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นนะคะที่อาดี้เนี่ยแกะเอา พรมเก่านะคะออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ทำความสะอาดกันนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ เราทำความสะอาดกันทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาเจ้าไม้ตรงนี้นะคะต่อกันนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยอาดีเนี่ยทำไปบ้างแล้วเห็นไหมคะ อันนี้คือเขาทำแล้ว นะคะ ต่อกันแบบนี้เลยนะคะปุ๊บ ดังนั้นก็ตอนนี้ก็คือต้องออกไปตัดนะคะ นั่นโน่นนี่นั่นนะคะ อุปกรณ์นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ
Let's see.
เก่งมากเลยอ่ะ
Pretty,
ไว้
pretty.
Yeah.
Strong.
No, is it strong?
Too strong. I need to move.
You have to cut more.
No.
โอเคค่ะ ตัดนิดหน่อยใช่ไหมคะ
Easy. Yes.
น่ารักมากเลยนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ การปูพื้นแบบนี้แม้ว่าถามแม่แอร์นะคะ กับพ่อมัดแล้วนะคะ ว่าการปูแบบนี้มันไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งเราทำความสะอาดพื้นนะคะ แล้วเราก็ ทำความสะอาดให้มันสะอาดมากๆเลย เพราะว่าไอ้แผ่นเนี้ยจะอยู่กับเรานานหลายปีเลยนะคะ อยู่เป็น10ปีเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เวลาต่อเนี่ย มันจะเป็นแผ่นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ สำเร็จรูปแบบนี้ เราก็จะแบบแต๊ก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 ติดลงไปนะคะ ซึ่งมีแค่นี้เห็นไหมคะ ไม้บรรทัดนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็ มีไม้บรรทัดนะคะ ดินสอวัดนะคะ แล้วก็อาดี้เนี่ยเขาก็จะออกไปตัดข้างนอกนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ซึ่งแมวก็เพิ่งมารู้นะว่าสามีฉันทำได้หลายอย่างอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาดี้เนี่ยเป็นเด็กเรียนนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือเด็กเนิร์ดเนาะที่แบบว่าเป็นเด็กเรียนเก่ง แล้วก็แบบแบบ สอบเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเด็กอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแมวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีบางมุมเหมือนกันนะคะ ที่เขาสามารถทำงานพวกซ่อมแซมบ้านอะไรพวกนี้ได้นะคะ ต่อไฟอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะได้เรียนมาแหละแบบพวกพื้นฐาน แล้วก็เหมือนที่แมวเคยพูดไปนะคะ ว่าพ่อของอาดี้เนี่ยนอกจากจะเป็นชาวสวนชาวไร่แล้วนะคะ ก็ยังมีอาชีพเสริมเป็น เขาเรียกว่าไงดีเหมือน พนักงานดูแลพรมเหรอ คือคุณพ่อเนี่ยเคยค้าพรมนะคะ แล้วก็ เหมือนติดตั้งพรม แล้วก็ถอนพรมออก เขาก็เลยจะแบบเหมือนมีเทคนิคของการแบบต่ออะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ยากด้วยนะคะ นอกจากจะต่อพื้นแล้วนะคะ อาดี้ทำไฟด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ คือโคมไฟนี้มาจากบ้านเก่าเรานะคะ อันที่เขาก็ ทำไฟด้วยนะคะ คือเดินไฟต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ว่านี่ทำตรงไหนบ้างอีก Oh, stay here.
And bring it up, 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 up to the top,
Ah, up on top like this. Order.
top and
อ่าโอเคค่ะ Tell me, okay?
tack, tack, tack.
Back already?
Let's see.
Can I put it down?
No, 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 down.
Not yet. โอ้เกรงอยู่นะเนี่ย เกรงกิเดสกาอยู่นะ Darf ich? Okay. Oder noch nicht?
No, it doesn't work. Okay, langsam.
Langsam. Ja, das geht.
No.
Ah, meinst du diese oder diese bone?
Here.
Ah, yes, it's okay.
No, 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 no.
Yeah, now it's okay.
Wait, wait. It's the socks. I have to feel.
Ah, we have to walk. Yes, we have to feel.
I have to feel. If everything is fine, then I can feel. With the shoes I don't feel.
โอ้ยลำบากลำบนนะพี่ช่างอ่ะ
Okay.
It's okay.
Perfect.
You feel like smooth now?
Yes.
มันเรียบ แล้วใช่ไหม
Because here, if it lifts up here, I can. It's not fixed. So I have
Which part is the most difficult? I think about the door, right?
the door.
Because we have to open up or ทำยากสุดคือบริเวณหน้าประตูเขาบอกเพราะมันต้องแบบ ตัดให้มันเข้าแบบมุมอะไรอย่างเงี้ย
Oh, how we do here?
Why? It's nice already, right?
You have to remove the door.
We have to remove the door.
I don't know. Maybe I just make a small part.
Can you open the door, like fully open, please? Yes, it's okay. You see?
Yeah, if you help me, yeah.
Of course, I help you, my dear.
Yeah. Ah, yeah, you have to help me, yeah. But I take a small one maybe, or not too big.
Nein, hier musst du lange nehmen und dann kurz musst du hier in der Mitte, gell?
No. No, it's the difficult part, so I take this one, like this.
อ๋อ มันจะมีแบบว่าแผ่นยาวแผ่นเล็กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อื
No, it's too short.
ม
No, no. I have to take longer.
โอ้หนักอยู่เนอะ อืม
They are too short.
ไม่ใช่ I think you have to take the long one, like we have to do balance of the wood oder?
No. Wait.
Yeah, we have to take the long one and cut.
Can you try this one? Can you try?
Maybe I cut already one.
Just try because we want to see is it work.
Yeah.
Yeah, you see it's work. Look man.
Yeah, we have to cut the corner.
Look man.
No, it's not. Here it's broken. We don't use this.
อันนี้ไม่เอาใช่ไหมพังใช่ไหมเสียเนาะโอเคโหยมันยากอยู่นะอันนี้
Yeah, here. Somehow nail.
I think we cannot finish today, right?
No, tomorrow we have to
No,
will be see.
it's too much.
It's getting dark now, so don't see too much.
Maybe we put this line. I think it's work. Just only this side.
This is this side. This I already cut. This is also broken. This is broken.
Which one is broken? We separately move over there in the corner of the room.
There.
ตอนนี้ติดตั้งไฟหลายที่แล้วนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เป็นทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าประตูบ้านของเรานะคะ ประตูบ้านตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟดูกัน ใช่ไหม ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยที่เขาก็ทำไฟแล้วนะคะ เปลี่ยนสีได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีรีโมทด้วยนะคะ ซึ่งระบบรีโมทอยู่ตรงไหนคะ ใช้ไม่เป็นค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อน ตรงนี้คือตรงไหนเอ่ย ตรงนี้คือห้องครัว เห็นไหม คือมันบ้านมันใหม่มากค่ะทุกคนค่ะ มันใหม่มากเลยนะคะ ยังอยู่ไม่ถึง2สัปดาห์เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงล่ะ อีกอันนึงคือตรงนี้ อีกอันนึงคือตรงนี้นะคะ อีกอันนึงคือห้องนั่งเล่นของเรานะคะ นี่ เป็นสีด้วยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีแบบว่าสีส้มอ่อน นี่เป็นแบบ off-white นะคะ แล้วก็นี่เป็นขาวสว่างเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นโคมไฟที่เราเอามาแบบเล่นๆกันนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ได้เย็นมากเนาะ2 ทุ่มแล้วยังเกือบ2 ทุ่มแล้วแต่ยังไม่2 ทุ่มนะคะ ซึ่งอากาศข้างนอกดูสิคะทุกคนค่ะเดี๋ยวมันจะซูมให้เห็นนะคะ ภูเขานะคะ ไล่ลงไปเลยนะว่าตรงไหนคือฟลุมสแบก ตรงไหนคือทิตลิสนะคะ ตรงไหนคือซานติสนะคะเมลคิดว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ คือเป็นแฟนคลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หรือว่าอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย น่าจะรู้จักเทือกเขานะคะซานติสตรงนี้ดีนะคะ ซึ่งแมวเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะ คือไปสไลด์หิมะลงมานะคะ สวยมากนะคะตอนนี้อาดี้นะคะ เอาไม้เพิ่มนี่
Bring one more.
Bring one more นะคะ
Step.
I will follow you ค่ะ คือเขาซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะ เป็นแพ็คเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ แพ็คหนึ่งก็มี 10 ชิ้นนะคะอันนี้บอกว่าซื้อมาไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 150 ชิ้นนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อเยอะเนี่ยเราจะได้ในราคาที่ถูกด้วยนะคะ ยังไงเราก็เก็บไว้ได้นะคะ เพราะมันไม่เสียเนาะ เกิดว่าต้องการซ่อมตรงนั้นซ่อมตรงนี้อะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะเอา spare สินค้าตรงเนี้ยไปซ่อมแซมได้นะคะอ่ะทุกคนคะไปค่ะ เราไปดูภูเขากันนะคะ ทีละลูกทีละลูกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเลนส์วายนะคะ คือถ้าเป็นเลนส์วายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเลนส์1ต่อ1นะคะ ทุกคน นี่1ต่อ1ก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ข้างบนนะคะมีเมฆนะคะ นิดหน่อยนะคะ เหมือนฝนจะมานะคะ แต่ไม่มีฝนนะคะ แดดยังสว่างเลย เหมือนภาพวาดนะคะทุกคนค่ะ เอาจริงๆแล้วคือรู้สึกว่าโชคดีค่ะ ที่แบบว่าเราได้บ้านที่เราถูกใจนะคะ แล้วก็ได้บ้านที่สวยแบบนี้นะคะ นี่ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบซูริกนะคะทุกคน บ้านเก่าก็เห็นนะคะ แต่เห็นไม่ชัดแบบนี้นะคะ ข้างล่างก็เป็นไร่องุ่นนะคะ ของโรงเรียนการเกษตรนะคะ อพาร์ตเมนต์เนาะ นี่เลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ สูงเสียดฟ้านี่แหละค่ะ ข้างหลังภูเขานี้นะคะ ทุกคนค่ะ คือประเทศออสเตรียแล้วนะคะ ดูอย่างนี้เหมือนมันจะใกล้นะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ไกลอยู่นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าเรานั่งรถไฟจากบ้านแมวไปเนี่ย ซูริกก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปอีก 2 ต่อนะคะ ถึงจะถึงยอดเขาซานติสตรงนั้นได้นะคะ เป็นยอดเขาที่แบบว่าสูงที่สุดนะคะ ในภาคตะวันออกนะคะ เห็นไหมคะ ซูมไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว เห็นยอดไหม เห็นยอดไหม นั่นนะคะ คือเทือกเขาซันติสนะคะ ที่แมวเคยพาทุกคนไปเที่ยวแล้วนะคะ หิมะยังมีอยู่เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ถัดไปนะคะ เป็นที่ที่แมวไปเล่นสกีกับอดี้บ่อยๆนะคะ ก็คือฟลุมสแบกนะคะ คือแมวไม่รู้ว่าตรงไหนคือฟลุมไม่ฟลุมนะคะ เพราะว่าเทือกเขาเนี่ยมันมีหลายยอดนะคะ เวลาไปเล่นสกีเนี่ย แมวเคยทำคลิปเล่นสกีบ่อยๆใช่ไหมล่ะ นี่แหละตรงนี้แหละค่ะ แมวกับอดี้จะไปเล่นสกีกันตรงนี้นะคะ ทางข้างหน้านะคะของเทือกเขานะคะ แล้วก็ข้างหลังของเทือกเขาด้วยนะคะ ก็จะมีแบบสกีลิฟต์นะคะ ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ไหลลงไปข้างล่างด้วยนะคะ คือสวยงามมากนะคะ แล้วก็กว้างมากด้วยนะคะ เป็นลานสกีที่ใกล้บ้านแมวกับใกล้บ้านอาดี้นะคะ ที่สุดแล้วนะคะ คือถ้าจากตรงนี้เนี่ยนั่งรถไฟไปนะคะ แล้วก็ต่อกระเช้าขึ้นไปเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ไม่เกิน 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็คือทิตลิสนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยยอดเขาเนี่ยอ๋อมีเครนบังนะคะทุกคน คืออยู่ใน รัฐ นิดวาเดนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอะหลายๆคนจะคิดว่าอยู่ในรัฐลูเซิร์นนะคะ เพราะว่ามองจากลูเซิร์นไปเนี่ยจะเห็นเขาสวยงามมากนะคะ เสียดายที่มีเครนบังอยู่นะคะ สังเกตได้ว่ามันจะมีเครนเยอะมากเลยใช่ไหมคะ มีทั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็อีก 2 อันนี้เป็น 3 อันใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้อีก 4 อันนะคะ มี 4 อันนะคะทุกคน คือบ้านเนี่ยขึ้นใหม่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีบ้านที่ต้องซ่อมแซมเนี่ยเยอะมากเช่นเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะยังอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ ถือว่าเป็นช่วงที่ อุ่นมากนะคะ อากาศตอนเช้าๆเนี่ยยังอยู่ที่ 1 2 3 องศาอยู่นะคะ ตอนบ่ายเนี่ยอาจจะ ไปถึง 15 องศานะคะ แต่ก็ยังถือว่ายังไม่ได้เป็นอุณหภูมิที่อุ่นนะคะ หรือร้อนพอที่น้องๆใบเมเปิลนะคะ จะเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องๆนะคะจะร่วงนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ ไม่รู้เหมือนกันต้นนี้ทำไมร่วงช้า หรือต้นนี้อาจจะแบบว่าเป็นต้นที่แดงช้าหรือเปล่า เพราะปกติแล้วเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงมันผ่านไปแล้วเนาะแต่น้องๆยังแดงอยู่เลยอ่ะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ เนี่ยเหมือนแบบเรามีสวนนะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะ แบบ สวนนี้นะคะก็มีส่วนกลางนะคะ ดูแลให้เรานะคะ คือเราก็จ่ายค่าส่วนกลางไปแล้วนะคะ ก็จะมีคนทำสวนให้นะคะ เก็บขยะให้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณลิฟต์นะคะ ประตู ที่เข้าออกข้างนอกนะคะ แล้วก็บริเวณห้องเก็บขยะนะคะ รวมไปถึงบริเวณห้องซักล้างข้างล่างด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลย เห็นไหมคุณลุงข้างบ้านนะคะ เห็นไหมคะ คุณลุงข้างบ้านก็ทักทายกันแล้วนะคะ คุณลุงก็ยกมือให้นะคะ เนี่ยมันสวยมากเลยอ่ะ คือเวลากลับมาบ้านนะคะ นอนมองเนี่ยเป็นมุมที่แบบมุมประจำของแมวนะคะ นี่แมวมองไปอย่างนี้ เนี่ย นั่งตรงเนี้ย มองออกไปอย่างเงี้ย มองออกไปเรื่อยๆนะคะ นอนพักผ่อนไปนะคะ เวลาทำงานหรือว่าเที่ยวหนักๆกลับมานะคะ คือ enjoy มาก คือ happy มาก